ดูใน YouTube เราก็เห็นเหมือนผู้หญิงฝรั่งเขาเล่นเขาเอาเอาสเก็ตบอร์ดเนี่ยมาเล่นใต้วิดีโอเนี่ยมันจะมีคำบรรยายว่าเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าเพิ่งคลอดบุตรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยลองไปศึกษาลองไปดูทุกๆแบบหลายๆวิดีโอที่เขาเล่นกันด้วยเราเป็นเทรนเนอร์มวยอยู่แล้ว มันก็เลยปิ๊งไอเดียว่าเฮ้ยเอาอันนี้แหละมาผสมเราก็เลยลองคิดคลาสขึ้นมาคลาสหนึ่งก็คือชื่อคลาสที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ก็คือ Roller Box มวยเนี่ยมันก็จะมีการเคลื่อนไหวทุกส่วนอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นการ มันเป็นการ burn fat มันก็จะแบบว่าใช้กล้ามเนื้อทุกส่วนตลอดเวลาแต่พอมาเป็น Roller Box เนี่ยมันจะเน้นเป็นจุดกล้ามเนื้อที่เราต้องการอยากให้ firm ตรงนั้น คือผู้หญิงเนี่ยก็จะมีปัญหาพวกหลังแขน ขาด้านหลังต้นขาก้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีปัญหาอันนี้ก็จะก็จะมีท่าเฉพาะที่แบบว่าให้นำไปเล่นได้คือจริงๆอยู่บ้านเนี่ยซื้อสเก็ตบอร์ดมาอันนึงเนี่ยก็สามารถเล่นได้ละ ก็คือสามารถ firm ได้ละ ถ้าอย่างคนที่ไม่ได้แบบว่าต้องการจะ burn fat อะไรมากมายต้องการแค่กระชับกล้ามเนื้อเราก็จะมีท่าให้ อ่ายกก้นดึงขาเข้า นะยืดออกก้นไม่แตะพื้นนะยกเข้ามาหายใจออก ยืดออกหายใจเข้า อ่า ขา นะยืดออกไปจนหน้าท้องเกร็งปุ๊บเราดึงเข้ามานะดึงออกหายใจออก เข้ามาหายใจเข้า โอเค ยืดออกยืดออกหายใจออก เข้ามาหายใจเข้า